สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องหลังตำลาวออกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะวันที่หกสิงหาคมหกสิบแปดครับตำลาวสองทุ่มครึ่ง ครับ ออกก็ถือว่า มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องที่ เข้าโดยเฉพาะอาจารย์คนโคราชสามตัวตรงเลยครับพี่น้องเนาะ สี่เจ็ดสามครับผม แล้วก็เลขล่างออกเก้าสี่ครับอาจารย์คนโคราชเต็มๆครับพี่น้องสี่เจ็ดสามแล้วก็ มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่กำลังต่อเนื่องอีกเช่นเคยบ่ว่าจะเป็นพอเส้นน้องค่ายครับผมหรือว่า พี่รุ่งตะวันครับ เอาถ้าพี่น้องจี้ก็ ได้โชคได้ลาภหรือว่าอยากจะ ให้ค่าน้ำชากาแฟกับเซียนได้ครับผมก็ ทักไลน์เบอร์นี่ครับพี่น้องเนาะศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนได้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ปล่อยต่องวดสามสำนักเช่นเคย สามสำนักกับเขาครับพี่น้องเนาะเก้าซี่ครับผมเลขวิ่นกันครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเด้อครับพี่น้องไปสรุปตัวเลขนำกันครับ ก็ถือว่าแตกหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขที่นำเชียร์พารวย ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ป๊าด
เอาครับพี่น้องครับผมครับสองคู่เท่านั้นว่าอาจารย์ก็จะได้หลายเนาะ
อาจารย์ไทยมาอะไรแล้ว
อาจารย์คนโคราชครับพี่น้อง
เด็กโดนแล้ว
แม่น แตกสามตัวเด้อครับผม
ค่ะ
ลาว ตำเล่าเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องเนาะ เลขตัวเน้นพร้อมเจ็ดสามสี่เจ็ดสาม
ดำหน้าแล้วไปอาจารย์เฮ็ดไทยให้น้ำเสียเนี่ย
ครับ
ไปเฮ็ดอยู่เถียงหน้าก็ได้ค่ะ
สามตัวแตกครับผม
เล่าสามตัวแตก แม่ เอฟ ซี เอาคู่นี่ไหมเถ่า
โอ้เนาะ
คักบ่
เอามาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะตามกันต่อ
โอ้
ครับ
ย
นี่ก็สุดยอดคือกันครับพี่น้อง
อืม
เซียนหนองคายครับผม
สองงวดแล้ว
สองงวดเด้อครับผมเสียว่าพี่น้องซี่คงจะ
สี่สอง
ได้โชคได้ลาภน้ำเพิ่นอยู่เพราะว่า งวดว่างหันกับก็ติดเลขเพิ่นครับเห็นใต้คอมเมนต์หลาย
อืม
เอาวันนี้ครับพี่น้องเนาะอาจจะมีเสียงสัมภาษณ์เด้อครับผมครับเสียงสัมภาษณ์
อืม
ก็ติดเพิ่นไว้ครับผมเก้าสี่ตรงๆพ่อเซียนหนองคายครับ
สองงวดติดสมกับเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์จิตรวีรศักดิ์ สองงวดติดตรงๆคือกันครับผมเลขลาง ตัวเน้นครับผมเก้าสี่ครับ เก้าสี่ เลขบนกับเข่าตัวกลับครับพี่น้องสามเจ็ด
อืม
พี่รุ่งตะวันกะสองงวดติดครับพี่น้องว่าหันกะเขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เขา สี่เก่าครับผมตัวเน้นคือกันพี่รุ่งตะวัน ถือว่าสุดยอดให้กันได้ครับพี่น้อง
ปาดสองงวดติดเลยที่เฒ่านี่
ทีมงาน ของนำเชียร์พารวยแมน
เนาะช่วงนี้เล่ามามาแรงที่เฒ่า
ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง ตำลาวพี่ประกาย
บุ้ย นางเอกแม่
ครับ เข้าตัวกลับครับพี่น้องเนาะสามเจ็ดครับ
ค่านับเงินอยู่เฒ่า
แม่น รอเด็กไทย ตำลาวปู่พิษณุโลกเข้าตัวกันสี่เก้าครับผมสี่เก้า คนเหนือเซียนเพิ่นเขาลักลอยสี่ครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้บ่มาครับ
อืม
ป้าดา เลขวินบ่มาครับผมงวดนี้เขาแต่เจ็ดไม่มีสาม ครับผมกับสี่ครับพี่น้องว่าหัน เขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ไม่มีสามกับสี่เสียดายครับพี่น้อง อาจารย์เอกเข้าตัวเด่น เก้าครับผม เข้าตัวเด่นเก้า ประกบคู่เฉียดไปครับพี่น้องเนาะ เก้าห้าห้าเก้า
อืม
พ่อจอยเข้าสี่ครับผม เข้าที่สี่ครับ นี่นะครับ
พอจ้อยงวดนี้พลาดงวดหน้าใดที่เฒ่า
พี่ปูนาเข้าที่เจ็ดครับผมประกบคู่กับเฉียดไปให้กันให้เจ็ดสอง ออกเจ็ดสามครับ ให้สี่แปดออกสี่เก้า อาจารย์สุเมธ ให้เจ็ดคือกันครับผม ประกบคู่เจ็ดสองเม็ดเดียวคือกันแต้มเดียว ครับ
พ่อชนิน
พ่อชนินเข้าสี่กับเจ็ดเฉียดคือกันครับพี่น้องเนาะคนไหนสี่แปด ครับ อาจารย์เอ เสียดายครับผมเพิ่นส่งมาชุดแรกเขาแล้วครับผมเพิ่นให้ยกเลิก เพิ่นให้มาเปลี่ยนเป็นชุดเด็ดนี่ครับพี่น้องเนาะจริงๆเพิ่นมีชุดสำรองเพิ่นก็เลยว่า ไม่เอาชุดสำรองแต่เอามาให้พี่น้องเบิ่งสิว่าเลขเพิ่นเขาชุดแรกครับผมเสียดาย สามเจ็ด ครับ เอา ทีมงานสามสำนักครับพี่น้องทีมงานสามสำนักนี่ก็
เขาหมดนะเฒ่า
เขาเพราะว่าตัวตัวส้นกับเขาสี่กับเจ็ดอยู่ วันนี้ก็คือได้ อ่าสี่เก้าครับผมถ้าประกบหมด ครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวจะมีปล่อยต่องวดเช่นเคยได้อครับพี่น้องทีมงาน
ค่ะ
สามสำนักครับ พอ เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้นำอยู่เนาะ
<laughs> ว่าเพิ่นก็ติดเนาะแต่สามสำนักนี่
แม่นเพิ่นจะเอาแต่สามสำนักนี่วิ่นกันครับ พ่อลาดพร้าวครับผม เมื่อวันที่แปดสิงหาคมได้อครับพี่น้องเรียกว่าวันศุกร์ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่สองได้สองกับห้า ก็มาเชียร์เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เด่นเดินดีเจ็ดแปดเก้าครับ เด่นชนมาศูนย์หนึ่ง เก้าครับ ศูนย์หนึ่งเก้า รอประกบคู่ครับผม
งวดว่าหันเฮาเข้าอยู่ดีเนาะเฒ่า
เข่าเจ็ดกับสี่เลย
เนาะ
ครับ
สิเป็นอาจารย์โคราชกับอาจารย์ กระทุ่มแบนเด่นนี่
ครับ
เด่นน่ะนะ
เด่น
ดีนะบ่กอดกันเจ็ดสี่เห็นบ่ มันออกเจ็ดสามสามเจ็ดแม่
แม่น อีกตัวหนึ่งเป็นเก่าก็จะเข่าก็เลยล่ะไม่ออกสี่เก่า
อืม
เอานี่แหละครับพี่น้องเด่นชนไว้ก่อนศูนย์หนึ่งเก่าเด้อครับผม
ค่ะ
พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องพ่อไพบูลย์หลักร้อยเข้าที่สี่เด้อครับผม หลักสิบ เข้าที่เจ็ดครับพี่น้องเนาะเสียดายหลักหน่วยเพิ่นหลุดไปครับผม สายบน หลักสี่อ่าหลักร้อยเข้าที่สี่หรือว่าหลักหน่วยล่างครับผมครับ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องปล่อยต่องวดสามสำนักครับ พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขพอเซียนหนองคายครับผมครับเดี๋ยวคุยกับเพื่อนแล้วครับเดี๋ยวจะมีเสียงสัมภาษณ์ได้ครับพี่น้องงวดนี้เอาให้น้ำเพื่อนให้ได้เด้อครับผมถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ผ่านโอกาสไปเพราะว่าเพิ่นก็มาสองงวดแล้วตรงๆครับผม เอาถ่ายคลิปก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับ แปดสิงหาคมหกสิบแปดตำลาวสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะสามอย่างนี้สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ท่าตะหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
เหลือแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายน้ำเชี่ยเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถอะ
ศูนย์ เก้ แปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับผมครับจะขึ้นนำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้คันหรือว่าผื่นแดงจั่งซี้แสบปวดจั่งซี้ค่ะ ให้หยุดใช้เนาะ
ครับ
ถือว่าเราแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเราแสบเราคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีมค่ะ น้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมาอ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นกลับคืนมา
ครับผม รอบสองรอบสามเนาะ
อืมรอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่า เอ่อ มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะ เอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ